สวัสดีบรรยากาศตอนเย็นๆ <laughs> พี่น้อง ยายสมกับมันยามมื้อแลงเด้ มาโศกหญ้าเสียหญ้าเด้นี่พี่น้อง เสียหญ้ายามมื้อแลงกันเด้อพี่น้องเด้อ มืดบ่ หญ้าฮกฮกพี่น้อง มืดมืด ยายสมมันคือมืดแท้ สิว่าเด้ บ่เห็นเนาะพี่น้อง